ล่าสุดเปิดตัวเพลงใหม่
ครับผม
เป็นไงคะ
ก็ดีครับตอนนี้เป็นแบบเป็นครั้งแรกที่ทำเพลงช้าเพลงเศร้าครับผม ก็ feedback ก็ดีเหมือนกันครับผมแบบมีหลายๆคนชอบกันอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ คนก็ค่อยๆฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็แบบไปอยู่ใน top 5 popular ใน Spotify ผมแล้ว
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจที่ว่าเพราะตอนแรกเรากลัวว่าแบบเราทำเพลงเศร้าจะมีคนเข้าใจไหมเพราะผมปกติทำแต่เพลงแบบ happy ตลอดอะไรเงี้ย
แล้วเพลงนี้ทำไมถึงอยากมาทำเป็นแนวเศร้า
เพราะว่ามันเป็นแบบ <laughs> เพลงที่เล่าเกี่ยวกับช่วงตอนเราอกหักฮะช่วงที่เราแบบช่วงที่เรากำลัง hurt hurt เลย
inspire จากตัวเอง
เออ
เลยแบบมันคือความจริงเลยอะไรเงี้ย
เอาเรื่องราวของตัวเองมาเขียนเพลงเลยเหรอไอ้
ใช่ใช่ใช่เอาจริงๆเอาจริงๆแทบจะคือผมทำ EP ใช่ไหมแล้วก็ทั้ง5เพลงเนี่ยก็เป็นแบบเรื่องราวในชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยก็แบบตรงๆของอะไรของล่าสุดใช่ไหม
แล้วหยิบเอาช่วงไหนมาเขียน
ของล่าสุดช่วงอกหัก
ฮะก็คือช่วงที่
ช่วง peak เลยเหรอช่วง
ช่วงอกหักเลยเหรอ
peak ที่
ใช่ช่วงคือตอนที่ผมเริ่มเขียนอ่ะคือช่วงประมาณแบบเพิ่งโสดแรกๆเลยอะ
แผลสดแผลสด
อ๋อ
แผลสดใช่แผลสด
มันก็เลยทำให้เราอิน
มันก็เลยเป็นช่วงที่เหมือนแบบมันมีเรื่องอยากจะเล่าเยอะมันมีเรื่องอยากมันมีเรื่องอะไรอยู่ในใจเยอะอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่า
มันก็เลยเป็น เหตุที่จอดำที่เราพูด
อ่าใช่คือแล้วเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ผมทำนานที่สุดในชีวิตแล้วด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่รู้ทำไมเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบ ทำยังไงก็ไม่ดีสักทีทำยังไงก็ไม่กล้าปล่อยให้คนฟังสักทีเพราะมันเหมือนมันแบบมันเป็นความจริงในชีวิตเราแล้วมันเป็นเรื่องเศร้าในชีวิตเราแล้วมันเหมือนแบบ
เออ
เออเรามีความไม่พร้อมอะไรบางอย่างในการที่จะปล่อยแล้วแบบพอถึงวันที่จะปล่อยจริงๆอ่ะผมก็เหมือนแบบกลับมานอยอะไรบางอย่างแล้วก็กลับมาฟังอีกทีมันก็เหมือนแบบนึกย้อนไปถึงช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนทำให้เราแบบเหมือนกลับไปสู่ช่วงนั้นแวบหนึ่งเราก็เลยเออแบบเผลอทำโพสต์ลงไปซึ่งไม่ดีนะทุกคน
อะไร
เออ
ผมมาเรียนรู้ในวิธีที่แบบที่ไม่ควรเลยว่าเราไม่ควรโพสต์ทุกอย่างที่เรารู้สึกขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยเออซึ่งผมก็เลยอยากจะ
เออ อะไรที่มันทำให้ไอซ์ตัดสินใจว่าปล่อยให้ทุกคนได้รับรู้
คือเอาจริงๆอ่ะผมอ่ะ EP อ่ะคือผมทำ EP 5เพลงใช่ไหมแล้วผมก็บอกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละว่า EP เนี้ยมันต้องจบภายในปีนี้มันคือแบบเราวางแผนทุกอย่างไว้อยู่แล้วแล้วตอนแรกไอ้แผนนั้นอ่ะมันโดนเลื่อนออกมาพอสมควรแบบเลื่อนออกมาหลายรอบด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบสุดท้ายมันก็เริ่มเป็นการแบบเสียเงินเสียเวลาเปล่าๆแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องปล่อยแล้วแหละแล้วแบบมัน ก็ดีพอแล้วแหละมันแบบมันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วจริงๆคือเพลงนี้ผมอัด3รอบนะพี่
สามรอบ
อัดแบบ3คือเข้าสตูดิโอ
มันติดตรงไหน
อ่า
ไม่รู้ดิผมมันแค่เป็นความรู้สึกว่าแบบมันไม่ดีพอสักทีอ่ะ
เออ
อ่า
ตรง
อ่ะไม่
เออ
เนื้อหรือทำนอง
งั้นพี่ถามไอซ์ว่าไอซ์อยากได้ให้มันดีพอดีพอสำหรับไอซ์มันคือ แบบไหน
เออผมคือผมอะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไรจนเราต้องนั่งจับเข่าคุยกับโปรดิวเซอร์เลยนะว่าแบบ รู้ใช่ไหมว่ามันก็มีคนประเภทหนึ่งเหมือนกันนะที่ว่าแก้แล้วแก้ก็แก้ไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆแบบไม่มีวันปล่อยสักทีจนสุดท้ายก็ไม่ได้ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกว่า
หรือด้วยความที่มันเป็นชีวิตจริงของเราพอมันลองไปมันก็เลยทำให้หวนกลับไปคิดแต่
ด้วยใช่
มันก็เลยไม่ move on ไป
เออแล้วก็แบบมันเหมือนว่ามันเหมือนมันเป็นครั้งแรกของผมด้วยมั้งที่ผมจะเปิดเผยด้าน
ดิ่งได้
ด้านนี้
เรียกว่าอะไร vulnerable อ่ะด้านที่เราอ่อนแอเออให้กับทุกคนไเห็นอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนมีความกลัวอะไรบางอย่าง
บอกอ่า แต่ แต่ตอนปล่อยเพลงนี่คือแข็งแรงแล้ว
มั้ง แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้วเลยเราโอเคแล้วเลย
ไม่งั้นพี่ถามเนื้อเพลงมันเป็นประมาณไหนอะหมายถึงว่าที่เขียนออกมา
ต้องไปฟังสิครับพี่
อ่า
รวม
ส่วนลึกเพลงชื่อส่วนลึกฮะ
เออ
ลองฟังดูฮะ
เออ
ไอ้สามรอบตอนเราอัดมีเสียมตาบ้างไหม
มีมีมี
โอ้ย
เลยเหรอตอนร้อง
มีมีมี
ทุกรอบเลยไหม
ทุกรอบเลยไหม ก็น่าจะเกือบเกือบทุกเออใช่เกือบเกือบ
เขาถามบัตรถามเราว่าเราพอเราร้องแล้วมันร้องต่อไม่ได้หรือเปล่า
ก็ไงเพราะว่าร้องไม่เหมือนกันสักรอบไง
ไม่
ร้องเพลงมัน
เกี่ยวมันแค่แบบ
มันเลยยังไม่สมบูรณ์แบบสักทีใช่ไหม
มันแค่รู้สึกว่ามันเป็นแบบ ไม่เกี่ยวมันแค่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงช้ามันต้องร้องให้เพราะมันต้องร้องให้อารมณ์ต้องถึงด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ อารมณ์ต้องมาอารมณ์ต้องมา
เออมัน
เห็นว่าทำนานที่สุดกี่เดือน
โหก็ตั้งแต่ คือผมอะทำแบบช่วงเขียนแรกๆประมาณ2-3เดือนแรกที่โสด
อ่า
แล้วเนี่ยมาปล่อยอีกเนี่ยก็คือโสดมาเกือบปีแล้วอะ
เออ
ก็นานอยู่อะฮะแบบหลักหลายเดือนอะ
เป็นเพลงช้าเพลงเดียว
อ่ะแล้วพอมา อ่ะแล้วพอมาร้องตอนนี้มันไม่คิดมันไม่หวนกับภาพมันไม่กลับมา
มันก็มีอยู่บะคืออย่างเมื่อวานผมก็มีงาน fansign ของ EP เนี้ยแหละก็เอาเพลงนี้มาร้องอะไรเงี้ยมันคือแบบมันก็มีบ้างแต่ว่ามันเหมือนตอนนี้พอปล่อยออกไปแล้วแล้ว feedback กลับมาที่มันดีอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเออมันคลายอะไรบางอย่างของเราออกไปเออ
ใน EP อัลบั้มนี้เป็นเพลงช้าเพลงเดียวใช่ไหม
สองเพลงครับผมมีสองเพลงก็คือเพลงหนึ่งแต่งให้กับหัวใจของเราแล้วก็อีกเพลงหนึ่งแต่งให้กับคุณพ่อที่เสียไปแล้ว
อ่าสองเพลง ไปแล้ว
ก็จะเป็นเพลงเศร้าเพลงช้าสองเพลงที่มีแล้วก็อีกสามเพลงเป็นเพลงแบบ happy
สดใส
แล้ว
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามพี่ขออนุญาต
ที่ทุกคนได้ฟังไปแล้ว ครับ
พอมันปล่อยเพลงมาแล้ว ขอโทษนะอดีตคนนั้นเขาได้ฟังไหมหรือว่า
หรือเขามีได้
เช็ค feedback ยัง
กลับมาไหม
เออผมคิดว่าเขาน่าจะได้ฟังแต่ผมก็ไม่ได้
อ่า
feedback อะไร <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
แล้วตอนที่โพสต์จอดำไปมันมี feedback มาถึงเรายังไงบ้างแบบต้อง
เพราะหลายคนเป็นห่วง
อุ้ยเยอะมาก
จนต้องออกมาโพสต์ชี้แจง
เยอะเยอะเยอะมากแบบทุกคนทุกคนแบบทักเข้ามาเป็นห่วงทุกคนโทรมาแบบ
ไม่เคยเห็นไอในเวอร์ชันนี้
ใช่ทุกคนทุกคนไม่เคยเห็นแล้วแบบผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยผมอยากจะขอโทษขอเราต้องมาขอโทษทุกคนตรงนี้ด้วยที่แบบทำให้ตกใจเพราะจริงๆเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นแต่เราแค่เหมือนมีช่วงที่มันวูบ
หนึ่ง
นึกกลับไปถึงช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันวูบนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบเออรู้สึกว่าแบบไม่น่าเลยจริงๆนะเออผมรู้สึกผมไม่น่าเลยว่าแบบ ไม่น่าทำให้ทุกคนตกใจแล้วแบบทำให้คนที่แบบเขารักเราแบบให้เขาเครียดไปด้วยอะไรเงี้ยเออมันไม่น่าทำอย่างนั้นเลยก็เลย
อ่า อ่า ให้เป็นกังวลไปด้วย
แคปชั่นมันเศร้า
อยากมาขอโทษ
แคปชั่นมันเศร้าจนคนมองว่าเอ้ยเราไม่ move on หรือว่า move on ไป
อ๋อไม่มันคือเนื้อเพลงเลยครับ
เออ
ไอแคปชั่นใช่ไหมฮะ
เอายอมรับเลย
มันคือเนื้อเพลงครับมันคือเนื้อเพลงที่ผมปล่อยเลยใช่ฮะ
ได้คือเรื่อยเลย
อ่ะแต่ว่าตอนนี้โอเค
อันนั้นณ
ตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้โอเคแล้ว
move on แล้วนะ
วันนี้คำว่า move on ใช้กับไอซ์ได้ยัง
ใช้ได้ยัง
ถ้าเกิดพี่จะบอกว่า move on คือต้องแบบมีคนใหม่แล้วอะก็อาจจะยังใช้
ไม่ใช่
move on
พูด
ไม่ได้
กลับมาเป็นไอซ์เต็มตัว
เราแบบว่า
มีความ
เพื่อแบบ
อ่าเอ้ยถ้าเกิดบอกว่ามีความสุขมีความสุขแล้วตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้โอเคมากๆแล้วยิ่งเมื่อวานเราไปงาน
ความสุขกับตัวเองแล้ว อ่า
fansign ของ EP เนี่ยแล้วแบบมีคนมาเยอะมากแล้วเราก็เจอแฟนคลับแล้วแบบทุกคนก็เหมือนมาแบบมาให้กำลังใจมาแบบอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งดีมากๆแล้วตอนผมปล่อยเพลงเนี้ย พี่ยงพี่
พี่ยงพ่อ
ยง พ่อของผมพ่อของผมคือชีวิตนี้ไม่เคยชมอะไรเลยนะไม่เคยอยู่อยู่ทักแบบ
เออ
DM มาคำเดียวว่าเพราะ
โอ้
เอ้ย
ย
คือมันแบบเนี่ยมันคือ
อิ่มเลย
ใจฟูเลย
มัน มันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนเราแบบ move on ได้มั้ง
อ่า
แบบมันทำให้เรา heal ได้ว่าแบบเฮ้ย
ฮิวใจได้เลย
พี่ยงทักมาเลยอ่ะอยู่อยู่ทักมาแบบ randomly อ่ะแล้วทักมาคำเดียวด้วยอ่ะเพราะ
ว่า
แล้วคนนี้ด้วย
ใช่มัน
คนที่แบบชมคนอื่นยาก
ใช่เป็นคนที่แบบกล่าวอะไรแบบนี้ยากมากแล้วแบบเขาดันชมเราเราก็รู้สึกว่าเออ happy แบบฟินแล้ว
อ่าถือว่า complete แล้ว
ถือว่า complete ถือว่า complete
เอาฝากไปแล้วกันค่ะใครที่ยัง
เออ
ก็
ไม่ได้ฟัง
EP อัลบั้มแล้วก็เพลงนี้
ฝาก ได้ครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ EP อัลบั้มของผมนะฮะชื่อว่า Mine นะตอนนี้ก็ปล่อยไว้หมดแล้วสามารถไปฟังกันได้ในทุกๆสตรีมมิ่งเลย แล้วก็มี MV อยู่ใน YouTube Channel IcePariss Entertainment ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากแบบสนับสนุนอยากซื้อ physical มีปล่อยแล้วเหมือนกันก็เป็นแบบเป็นแผ่น CD แล้วก็ข้างในจะมีแบบพวกแบบ photobook มีแบบที่เก็บ CD ที่มันสามารถพับออกมาเป็นบ้านได้ด้วย
อ่า
แล้วก็มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักที่เป็นแบบ character ตัวผม แล้วก็มี
กิมมิกเยอะจังเลย
อะไรอะไรอย่างเงี้ยมีแบบขายเพียง 640 บาทเองครับผมถูกๆก็ฝากด้วยครับถ้าเกิดใครยังไม่เห็นก็ฝากเข้าไปฟังเพลงเข้าไปดู
เออ ค่ะ คุ้มค่ามาก
MV แล้วก็เข้าไปซื้อ CD กันเยอะๆครับผม
มีละครอะไรไหมคะ
ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรที่บอกได้แล้วกันนะครับ
ทำเพลงก่อน
อาจริงแต่ปีหน้าจะต้องมีแล้ว
ปีหน้าโปรเจกต์จุก
รับไว้แล้ว
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
แล้วเราต้องรีบมีแฟนนะเราไปเจอพี่เจมส์เขาเป็นไงอ่ะ
ทำไมนะ
พี่เจมส์แบบเจมส์จิอ่ะ
เจมส์จิโอ้โหทุกคน
เออเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยเล่าสิบอย
เห็นปะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเขายังไงบ้างเขาแบบเออโชว์โชว์
ไม่คือล่าสุดวันเกิดผมเดือนที่แล้วแล้วเขามาด้วยทั้งคู่เลยทั้งพี่โฟมและพี่เจมส์เลย
อ่า
แล้วก็ใส่มาเลยแหวนแล้วผมก็แบบ bro that's a big rock
แสบตามะ
แบบ มันใหญ่มากอ่ะ
เออ
เออ
มันแบบผมแบบเออผมเดินไปแบบ
กระแทกตา
that's a big rock แบบตะโกนใส่หน้าเขาอย่างเงี้ยแบบแล้วเขาก็แบบ
อ่า เออ
แอะแต่ว่าก็ยินดีกับเขายินดี
หน้าตา
แล้ว
กับเขา
เขาเป็นยังไงบานเลยไหม
เจอละ
ฮะ
หน้าตาเขาบานเบิก
ก็ ปกติปกติไม่ได้อะไรมากแต่ว่าผมอ่ะผมก็ยัง take credit ว่าผมเป็นคนเปิดตัวเขาสองคนนะ
อ้
อ๋อ
ผมยัง take credit อยู่ใน
าว
TikTok ยังมีวิดีโอนั้นอยู่วิดีโอที่ผมทำตอนที่เรากำลังนั่งรออยู่ที่ airport
อ่า อ่า
ภูมิใจ
ภูมิใจว่าเปิดตัวให้เขา
ผมเป็นคนเปิดตัวให้เขาเขาเลยถึงมีวันนี้ได้
เออ
เออ
อย่างที่ไปเจอมาล่า
เรา take credit อย่างนี้ได้เหรอวะได้ปะ
เออ อยากไปเจอล่าสุดเราหมั่นไส้ระหว่างคู่โบกับ
อเล็ก
อเล็กหรือว่าคู่เจมส์จิกับคู่เออ
เจมส์กับโฟม
เอ้ยเมื่อวันก่อนผมเพิ่งได้ไปบ้านเขาครั้งแรก
เออ
บ้านใครบ้านใครบ้านพี่เจมส์
บ้าน พี่เจมส์โหอลังการยิ่ง
เป็นไงบ้าง
อลังการ
ใหญ่ มีแบบมีน้อง
เราเป็นคนแรก
ต้องมาต้องมาต้องมา
ไม่เราเป็นคนไทยคนแรกอีกแล้วเหรอ
เออ
เป็นคนแรกที่ไปเรือนหอเขาอีก
อันนี้เปิดเรือนหอเขา
เอ้ยไม่
ได้
มีคนไปเยอะมีคนไปเยอะเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่เองพี่เกตก็ไปผมมี
อ่า
เออ
พี่เจมส์อะไรอย่างเงี้ยเออก็ไปนั่งชิลกันแล้วก็แบบโอ้โหบ้านสวยมากยิ่งใหญ่
อ่ะ อ่า ระหว่างดีกรีสองคู่คิดว่าคู่ไหนหวานกว่ากัน
มีแบบน้องหมา ไม่รู้เลยฮะเพราะว่าที่เราได้ไปบ้านเขาอะคือเราไปงานแฟชั่นโชว์ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
แล้วมาทั้งสองคู่
อ่า
เรานั่งใกล้ๆผมเลยแล้วก็แบบคนหนึงก็แบบ baby คนหนึงก็แบบเอ้ยตัวเอง
อ่าอ่า อ่า
ลำไหมลำไหม
ที่รักที่รักผมก็แบบ
อ่ะเรา
แล้วเราก็คือคนโสดที่นั่งอยู่แบบ
อ่ะแล้วเรามีสะกิดพี่เกตมั้ยเพราะพี่เกตก็โสด
ฮะ
เออ
สะกิดพี่เกตไหมให้ดู
อยู่พี่เกด
แล้วก็แบบพี่เกดพี่เกดเอาแบบพี่เกดพี่เกดเอาไงดีอ่ะพี่เกดก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องของกู
ให้ดูอะไรอย่างเงี้ย จ้องตากันอะไรอย่างเงี้ย
พี่เกดคือแบบ chill เกินอ่ะผมสำหรับผมนะแบบคนละ
เออเขาชินแล้ว
เออเขาชินแล้วเขาแบบพร้อมจะอยู่แบบคนโสดต่อไปเรื่อยๆเออ
อ่า รู้สึกไงจากละครเริ่มเข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของแก๊งเขา
เป็นหนึ่งในแก๊งคน
เออ
จากแก๊งคนดี
ดีเหรอ
ใช่ก็
เขาเป็นคนดีจริงไหม
<laughs> เป็นคนดี เป็นคนดี ก็ แบบสนุกดีครับผมรู้สึกว่ามันเป็นแก๊งใหม่เป็นแบบเป็นอีกวายหนึ่งใช่แล้วแบบทุกคนจะมีความแบบเป็นแบบโตโตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นอีกวายหนึ่งประมาณแบบไปนั่งคุยกับพี่เจมส์พวกนั้นเขาจะเริ่มคุยกันแบบ
energy ใหม่ๆเรื่องผู้ใหญ่
เออเพื่อนเพื่อนมีลูกเพื่อนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบอ๋อเดี๋ยวอีกสักประมาณ5-6
เราอินไหมอินไหม
ปีเราจะเป็นประมาณนี้โอเคโอเค
อ้าว แล้วพี่เกดก็คุยอะไรอ่ะ
เออ
ฮะ
พี่เกดก็คุยแล้วเขาโสด
คุยเรื่องแมว
พี่เกเขาไม่คุยพี่เกเขายกอย่างเดียว
หลายคนเลยไปจับตามองว่าเราเป็นน้องใหม่ของแก๊งกันน่าเป็นหัวหน้าแก๊งเราสองคนใครจะมีก่อนกัน
ใครนะ
พี่เกดกับไอซ์
ไอ
<laughs> ดูจากทรงเหรอ
เออ
ดูจากทรงเหรอ ไม่รู้ดิผมดูจากทรงพี่เกดจะพี่เกดจะมีไหมอะชีวิตเนี่ย
อันนี้ฝากพี่ไปถามหรือว่าไอแค่คาดเดา
ไม่รู้ผมคือ ผมคาดเดาผมก็ไม่รู้ไงแต่พี่เกดเขาก็ดูแบบเขาดู happy แล้วนะ
ปล่อยวางดูปล่อยวางเหรอ
เออเขา ดูแบบสามารถอยู่กับแมวได้อะไรอย่างเงี้ยเออสามารถแบบใช้ชีวิตกับแมวเออเชียร์แมนยู
เขาเคยชวนไปดูแมวที่บ้านไหม
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยยังไม่เคยแต่เขาเนี่ยผมก็บอกอยู่ว่าเนี่ยแบบไปบ้านพี่บ้านเนี่ยผมแบบบ้านไม่ใหญ่เท่าบ้านเจมส์หรอกอะไรประมาณนี้เออ
เอ อ โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
สนุก ไอ้เจอนะคะ
อ้าวตอนแรกไปงานไหนก่อน